วันนี้เรื่องหาพื้นที่วงกลมกันค่ะเด็กๆ โจทย์บอกว่าจงหาพื้นที่แรงเงา ซึ่งพื้นที่แรงเงาเป็นส่วนต่างระหว่างวงกลมวงใหญ่กับวงกลมสีขาววงเล็กข้างใน ป้าแจงขอเริ่มที่สูตรของพื้นที่วงกลมก่อนเลยค่ะ พื้นที่วงกลมพาย r ยกกำลังสอง ป้าแจงกำหนดให้รัศมีของวงกลมวงใหญ่เป็น r ใหญ่ แล้วรัศมีของวงกลมวงเล็กสีขาวข้างในนะคะเป็น r เล็ก ทีนี้เรามาแทนค่าตัว r ใหญ่กับ r เล็กของเรา r ใหญ่ของเรามีค่าเท่ากับ 11 ต่อไปดู r เล็กนะคะ r เล็กของเราไม่ได้เท่ากับ 8 นะลูก เพราะ 8 เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง เราต้องหาร 2 ก่อน ฉะนั้น r เล็กของเราเท่ากับ 4 ได้ค่าแล้วมาเริ่มหาพื้นที่แรงเงากันค่ะเด็กๆ พื้นที่แรงเงาของเราเท่ากับพื้นที่วงกลมวงใหญ่ลบด้วยพื้นที่วงกลมวงเล็ก เพราะฉะนั้นเท่ากับพาย r ใหญ่ยกกำลังสองลบด้วยพาย r เล็กยกกำลังสอง ตรงนี้เรามีพายเป็นตัวคูณร่วมอยู่ ป้าแจงดึงออกมานะคะ พายคูณด้วย r ใหญ่ยกกำลังสองลบด้วย r เล็กยกกำลังสอง แทนค่าด้วยตัวเลขได้เลย พายเท่ากับ 22 ส่วน 7 คูณ 11 ยกกำลังสองลบด้วย 4 ยกกำลังสอง เท่ากับ 22 ส่วน 7 คูณด้วย 121 ลบ 16 ลบกันออกมาได้ 105 ป้าแจงคิดเลขออกมาได้ 330 ค่ะ ข้อนี้ตอบ 4 330 ตารางหน่วย